มาดูบรรยากาศยามแลง บ้านพักของเรานะคะ จะไปไหนกัน ถึงเวลาแล้ว <laughs> ก็ เอาไปเอากันตอนใด น้ำนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะพี่บูมน้อยไปเอากันตอนใด
สวัสดีครับผมอะไรสารพัด
คลิป
เก็บ
ที่ให้ไลฟ์สดบ่
ไปอันนั้น
ไปกินข้าวกันนะคะ ค่ะ บรรยากาศดีขนาดเลยเสียงนกเสียงกา ค่ะบ้านเฮา ฮ้อนฮ้อนเอาคือฝนสิตกนี่ กำลังออกมาแล้ว แม่นรถก่อน เดี๋ยวรถเฮาสิเอา เขาเอิ้นอีหยังเขาเอิ้นรีสอร์ทมา หลังละ สองร้อยห้าสิบบอก ค่ะหนาอยู่นะคะ ผลไม้ของกินเต็มเลยนี่หมักม่วง หมักว่าหมักว่า มีแต่ต้นหญ้าบ้านค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะเนาะ
หลายหลาย
ไปไปไปขึ้นรถกันไปค่ะกินข้าวค่ะ เรามากินหมูกระทะกันนะคะ กำลัง ลงรถมานะคะไป ไปกัน อันนี้คือผู้จัดการนะ <laughs> ทุกอย่างเลยทำไม่เป็นก็น้องหมวยทุกอย่างเลยนะคะ เนาะ ค่ะขอบคุณน้องหมวยและทีมงานแม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ โอ้ร้านใหญ่ก็พามาไก่เถอะ
ไก่ใส่นี่กลับไปในกะเขารีสอร์ทเขาคือเก่ารีสอร์ทเขาเงียบคืออย่างนี้
ใช่นะ บอก <laughs>
เขาติดถนนใหญ่
นี่ยายก็มาค่ะมากินกันเด้อ มากินหมูกระทะกันนะคะเด้
ป้าถอนไม่ถ่ายคลิปอะ
อ คลิปยิน ค่ะมากินกัน พร้อมหน้าพร้อมตานะคะขอบคุณบูมน้อยและ น้องมวยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรป้าพอดีมันจะไม่ห่างกันอยู่
ขอบคุณค่ะ
หยอก
ขอบคุณก่อนเลย <laughs> หารไม่หารก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณแม่ เอฟ ซี ขอบคุณบูมน้อยน้องมวยและแม่ชมพู่ด้วยนะคะ
ย่ออยากเล่าสิ
เอาไปไว้เอาไปไว้ฟังคุณลูก อันนี้ของป้าถอน
ไอ้ละแม่บอก
อืม
โอ้ยเฮาเฮายังเมื่อนะเนาะถอน
อืม ส่งคนฮะเนาะ
สองคนเฮานอนแม่ลูกย่างเมื่อเออ
คำมองใดก็คอแถวทางนะ
เดินกลับ เออเดินกลับกกอกนี่ เดินกลับกกอกนี่ไกลอยู่นะ
สุดยอด เออ ลองดู เอาตะเขียบเฮาได้สะ
ซ่อนตะเกียบ
ตะเขียบช้อน
อยู่ให้พ่อแม่ให้มาให้จังซี่ละ
มันฮอนเด้เบ้เอ้ย
เบแม่เบแม่เบคือผู้เฒ่าแม่นบ่แม่เฒ่าแม่นบ่
นอ เออแม่เฒ่า
บ่ต้องธรรมดาก็เอิ้นคือแม่ใหญ่ กูลาวเฮากูลาวเฮาเอิ้นแม่ใหญ่
อืม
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 แต่เนี่ยเขาเอิ้นแม่เบ
เออ
แต่แต่นี่เขาก็เอิ้น
แล้วแต่อีเบะเนาะอืม
เนาะ
อืม ถามถามเขาเบิ่งซ่อนอยู่ไสลูกซ่อนตะเกียบอยู่ไสเกิดกับบ่ฮู้เด้อยู่พุ่นมั้งหมองเขาเอาของมั้ง
ยังไงอยู่ในกระปุกนี่ เอาจานให้ได้สะ
ถ้วยแล้วมันน่าเต็มถ้วยแล้วพี่ นู่นนู่นน่ะ
ถ้วยเอาเองบ่
นั่นน่ะ
อันนี้บ่
แปดนะลูก
เออยังไงนี่ เดี๋ยวมามา การเดี๋ยวเรามากินน้ำกันเด้อ
เอาตะเกียบ
กล้าสร้างไว้ตัว
อืม
อู้แต่ละงายค่ะ
อืม
มีละคน
อืม